ตั้งแต่เสื้อสเวตเตอร์สุด hip นะคะ หรือว่าจะเป็นกางเกงเอวต่ำไปจนถึงเรื่องของยีนปักเลื่อมกับเข็มขัดหัวโตและเสื้อเอวลอยตัวจิ๋วแฟชั่นจากยุค 2000 แบบนี้ค่ะสำหรับคนร่วมยุคนี่เห็นแล้วก็แหมมันเอาไปแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับไอเทมเหล่านี้ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากำลังกลายเป็นสินค้าขายดีอีกครั้ง เพราะว่าไปถูกตาต้องใจเหล่า Gen Z ละค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นนะคะเกิดระหว่างปี 1997 ถึง 2012 ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากที่บรรดาเด็กนักศึกษานะคะเหล่าอินฟลูเอนเซอร์วัยรุ่นนะคะเขาหันกลับมาใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดของยุค
Torso,
Y2K อีก ครั้ง ค่ะ
because of that distance that's created between the ultra low rise jeans and the teeny tiny crop tops, and therefore
ซึ่งผู้ เชี่ยวชาญเขาระบุนะคะว่าเหตุผล ส่วนหนึ่งน่าจะ มาจากการที่ วงจร แฟชั่นนะคะมักจะ
it places a huge emphasis on the abs.
โคจรกลับมาฮิตทุกๆ 20 ปีค่ะ อีกหนึ่งเหตุผลที่น่าสนใจนะคะผู้เชี่ยวชาญค่ะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ลอเรน ดอริง พีเตอร์ซึ่งสอนเรื่องแฟชั่นอยู่ที่โคลัมเบียคอลเลจชิคาโกเขาอธิบายนะคะว่าที่บรรดาแฟชั่น Y2K นั้นกลับมาฮิตเพราะว่าอยู่ในช่วงที่คนรุ่นปู่รุ่นย่าหรือเบบี้บูมเมอร์เนี่ยนะคะเข้าสู่วัยเกษียณแล้วทำไมกำลังจัดบ้านใหม่ค่ะแล้วก็โละของลูกๆนะคะยุคมิเลเนียมออกมาขายนั่นเองค่ะซึ่งระยะเวลาที่ห่างกัน 20 ปีทำให้เด็กๆเขามีอิสระในการตีความนะคะแล้วก็ให้ความหมายใหม่กับเสื้อผ้าย้อนยุคเหล่านี้ด้วยอีกข้อมูลยืนยันความฮิตของแฟชั่น Y2K นะคะก็คือรายงานจากข่าวนะคะข่าวของร้านขายเสื้อผ้ามือสองในสหรัฐอเมริการะบุค่ะว่าปัจจุบันสินค้าหลักในร้าน 75% เลยนะคะคือเสื้อผ้ายุค 2000 ซึ่งไอเทมเหล่านี้นะคะมาขายดีก็จะมีทั้งเรื่องของกระโปรงสั้นค่ะเป็น micro miniskirt นะคะกับบรรดาเสื้อสายเดี่ยวเสื้อเอวลอยนะคะแหมถ้านึกถึงบ้านเราก็ยุคเด็กเซ็นเตอร์พอยต์นั่นเองนะคะ